Minecraft รวมคลิปคอนเทนต์ Minecraft แต่ทว่าเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าครับน้องๆว่าภายใน episode แรกเราเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้าน Roblox ร้านใหม่มานำเสนอน้องๆกันอีกแล้วนั่นก็คือ ยี่สิบสี่ pay in dot th ครับโดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายมีบริการกดของ rate สิบไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Adventure และ Shindo Life รวมไปถึงมีบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ด้วยนะครับน้องๆบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรดีครับน้องๆไม่ซื้อไม่ได้แล้วกับร้าน ยี่สิบสี่ pay dot in dot th ครับและทางร้านนะครับน้องๆมีบริการจำหน่ายไก่ตัน Blox Fruits ราคาสุดคุ้มแค่เริ่มต้นสิบบาทเท่านั้นครับน้องๆน้องๆทราบหรือเปล่าครับว่าเมื่อก่อนภายในเกม Minecraft เนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆเหมือนที่อยู่ในปัจจุบันนี้แต่ว่าเมื่อก่อนนะครับน้องๆภายในเกม Minecraft เนี่ยมีอุปกรณ์ที่ชิ้นใหญ่มากๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะพาน้องๆไปดูกันอย่างแรกเลยครับทุกคนเราจะต้องมีโต๊ะ craft ก่อนนั่นเองและอย่างที่สองครับน้องๆเราจะมีในส่วนที่ตัวบล็อก netherite กันนั่นเองหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราต้องมีเจ้าตัวไม้โอ๊กที่ยังไม่ได้แปรรูปด้วยนั่นเองและเราเนี่ยทำการวางบล็อกไปนะอย่างเช่นจะทำการวางเป็น pickaxe ในรูปแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำการกด shift มา <laughs> Oh my goodness bro หรือว่าจะเป็นขวานนะครับน้องๆเราก็สามารถทำการ craft ได้ <laughs> ซึ่งความสามารถของมันนะครับน้องๆถือว่าไม่ธรรมดาเลยนั่นเอง <laughs> อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ทุกคนโอ้โหเวลาเราทำการตัดต้นไม้ไปหนึ่งบล็อกนะครับน้องๆมันจะทำการหายไปทั้งเวิร์งเลย <laughs> Oh my god รวมไปถึงในส่วนยตัว pickaxe ด้วยนะครับทุกคนว่าถ้าเกิดสมมติเราทำการขุดไปหนึ่งบล็อกนะครับน้องๆมันก็จะทำการขุดให้เราเนี่ยลงไปถึงชั้น bedrock เลยนั่นเองนะฮะนี่ขุดไปแล้วทุกคน no way no เบื่อไหมครับน้องๆที่มีขนาดอุปกรณ์เนี่ยใหญ่เกือบเท่าตัววันนี้นะครับน้องๆเรามี trick ดีๆมาฝากน้องๆกันนั่นเองนั่นคือการ craft อุปกรณ์ของเราเป็นตัว tiny กันนั่นเองอย่างแรกเลยครับน้องๆเดี๋ยวจะทำการกดไลค์คลิปวิดีโอนี้และหลังจากนั้นนะครับทุกคนให้เราเนี่ยเข้าไปที่โต๊ะ craft ครับน้องๆแล้วเราเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่ตัว anvil หนึ่งอันนะครับน้องๆแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เราต้องการเนี่ยเป็นเจ้าตัว tiny เนี่ยอีกหนึ่งอันกันนั่นเองโดยในที่นี้นะครับน้องๆเราต้องการเป็น iron axe นะฮะอู้หู ตัวตะมุตะมิเกินทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งอันดีกว่าครับน้องๆนั่นคือเจ้าตัว pickaxe กันนั่นเอง <laughs> น่ารักจัดๆเลยทุกคนซึ่งความสามารถของมันนะครับน้องถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับทุกคนว่าถ้าเกิดเวลาเราขุดบล็อกในรูปแบบนี้แล้วนะครับน้องๆโอ้โห holy shit <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะครับน้องๆที่ถือว่าเป็นภัยความมั่นคงแห่งชาติเลยก็ว่าได้นั่นก็คือดาบ tiny กันนั่นเองครับทุกคนเมื่อเกิดเราทำการกด shift ในรูปแบบนี้ <laughs> อารมณ์เหมือนกับว่ามี black hole น้อยๆนะครับทุกคนหลุดออกมากันนั่นเองครับทุกคนและหลังจากนั้นนะครับน้องๆมันจะทำการดูดสิ่งมีชีวิตนะครับทุกคนเข้าไปภายในวงนี้ทั้งหมดเลยนั่นเอง Minecraft ถ้าเกิดผมเจอแมวคลิปวิดีโอนี้จบอย่างแรกเลยครับน้องๆเดี๋ยวเราจะต้องมาเอาชีวิตรอดกันก่อนนั่นเองนะทุกคนแต่ว่าเรานะครับน้องๆจะทำการเพิ่มความ advance ขึ้นมาอีกครับทุกคนโดยที่เรานะครับน้องๆจะทำการหาหมู่บ้านภายใน world นี้กันนั่นเองก็พี่วิกก็เล่น Minecraft มานานนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะเราก็รู้ trick ทุกอย่างนะครับทุกคนที่เกี่ยวกับเกม Minecraft เลยนั่นเองโอ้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 ด้านหน้าครับทุกคนเราเจอหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเออสวัสดีชาวบ้านนายเคยเห็นแมวในหมู่บ้านนี้ไหมอ่ะ
โอ้แมวเหรอฉันคิดว่าภายในหมู่บ้านฉันมันก็มีแมวอยู่เหมือนกันนะนายจะถามทำไปทำไมเหรอ
คือแบบว่าวันนี้เนี่ยเรามี challenge คือห้ามเจอแมวอ่ะ
โอ้งั้นแย่แล้วแหละภายในหมู่บ้านฉันนะมีแมวหลายตัวเลยนายระวังด้วยล่ะ
โอ้ถามจริงทุกค คือแบบพี่ยังไม่เจอเลยกับน้องๆคือแบบอืมสงสัย challenge ภายในวันนี้ของเรานะครับทุกคนเราอาจจะทำอะไรได้เยอะมากมายมากกว่านี้เลยด้วยซ้ำหมู่บ้านก็ถือว่าใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนให้ตายเถอะนะอันนี้เป็นชาวบ้านนะครับน้องๆไหนดูซิทุกคนดูมุมกว้างนะครับน้องๆเอ้ยมุมกว้างดูเหมือนก็เอ้าเบื่อไหมครับน้องๆที่เราต้องกินอาหารรวมภายในเกม Minecraft วันนี้ครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆนะครับไปทำการกินบล็อกภายในเกม Minecraft กันนั่นเองเฮ้ยน่าสนใจสินะทุกคนอย่างแรกเลยครับทุกคนนี่คือบล็อกทั้งหมดนะครับน้องๆที่เราเนี่ยสามารถกินได้ภายในวันนี้กันนั่นเองก่อนชิ้นนี้นะคนมันมีชื่อว่าหอกกันนั่นเองถ้าเราเนี่ยทำการคลิกขวาไปที่บล็อกที่เราต้องการที่จะกินนะครับน้องๆ หลังจากนั้นนะครับน้องๆบล็อกเนี่ยมันจะเข้ามาภายในตัวเว้ยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกินกันดูดีกว่าครับน้องๆว่ามันจะเป็นไงสาม สอง หนึ่งงำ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 โอ้ โอ้ my god ตายเลยทุกคนเลือดเราเพิ่มอีกสองหลอดเฉยเลยทุกคนโอ้โหลองเจ้าตัว redstone block กันหน่อยดีกว่าครับน้องๆดูดิว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีความอร่อยมากขนาดไหน เราได้สัญญาตัว redstone ด้วยทุกคนโอ้โหแล้วเราก็ได้ในสัญญาตัวเอฟเฟกต์มาด้วยนะครับน้องซึ่งเอฟเฟกต์มันน่ะถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยได้อะไรมาบ้างวันนี้ทุกคนเราได้เศษมาเยอะมากๆเลยคนซึ่งเศษพวกนี้นะครับน้องเราเนี่ยสามารถเอาไปผสมกันได้กันนั่นเองถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้นะคนอย่าลืมไลค์จะเป็นยังไงถ้าเกิดสิ่งที่อยู่รอบตัวเนี่ยกลายเป็นทองสาม สอง หนึ่งปุ้ม ซึ่งการใช้ชีวิตนะครับน้องๆจะเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยคนแต่ว่าวันนี้นะครับน้องเราเนี่ยมี quest นั่นก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องไปสู้กับ golem ภายในหมู่บ้านกันนั่นเองแต่ว่าอย่างแรกเลยครับทุกคนทำการตัดต้นไม้ก่อนละกันนะฮะเอ้ยตัดได้ What อย่างแรกนะครับทุกคนเราต้องทำการสร้างโต๊ะ craft ก่อนนั่นเองทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าทุกคนว่าเราจะสามารถทำการสร้างโต๊ะ craft ได้หรือเปล่ารอแป๊บนะไอ้ golem น้อยเดี๋ยวนะทุกคนนี่ทางสร้างโต๊ะ craft เรียบร้อยแล้วครับน้องๆไหนดูซิโต๊ะ craft What อุ้ยอุ้ยกลัวแล้วสิกลัวแล้วสินี่แน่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 เราต้องกระโดดตีด้วยนะครับน้องๆเพื่อให้มันเนี่ยเพิ่ม damage ด้วยนั่นเองนะครับทุกคนอุ้ยโอ้ยถามจริงโอ้โหแย่บ้านหลังนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยสวยเลยนะเนี่ยน้องชายโอ้โห เดี๋ยวเรามาทำการ renovate ให้นะมันต้องเป็นสีทองอลามอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆและตอนนี้นะคนบ้านหลังนี้เนี่ยก็กลายเป็นทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดน้องๆชอบวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์เบื่อไหมครับน้องๆที่ pickaxe ที่มีอยู่ภายในเกม Minecraft เนี่ยขุดได้แค่บล็อกเดียวเท่านั้นวันนี้นะครับทุกคนเรามีไอเทมมานำเสนอน้องๆกันนั่นเองสิ่งที่เราต้องการนะครับน้องมีทั้งหมดสามอย่างด้วยกันนั่นคือ pickaxe นะคนแล้วก็โต๊ะ craft นะครับทุกคนแล้วก็หินกันนั่นเองให้เราทำการเอาหินนะครับทุกคนมาทำการวางไว้ทั้งหมดเก้าบล็อกในรูปแบบนี้กันนั่นเองเราจะได้เป็นเจ้าตัว super cobblestone มากันนั่นเองหลังจากที่เราได้มาทั้งหมดแปดชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆให้เราเนี่ยเอาเจ้าตัว pickaxe เนี่ยมาวางไว้ตรงกลางหลังจากนั้นก็เอาเจ้าตัว super stone เนี่ยวางไว้นะฮะเราจะได้เป็นเจ้าตัว ultimate wooden pickaxe มากันนั่นเองแล้วจุดที่เราจะทำการขุดกันนะครับน้องๆนั่นคือภูเขาลูกนี้กันนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าครับน้องๆว่าขุดไปได้เนี่ยมันจะเป็นยังไงสาม สอง หนึ่งโบไปแล้วครับทุกคนว้าว โอ้ my god อารมณ์เหมือนกับว่ามันจะทำการขุดไปประมาณหนึ่งชั้นเลยนั่นเองนะครับน้องๆเฮ้ยจริงปะเนี่ยทุกคนลองขุดลงไปข้างล่างละกัน
I don't know that my time coming up.
Oh my goodness bro.
Out of my mind on my time ending up. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.